สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วนะจ้า กับช่องอุทัย พรมแสนปัง จ้า มื้อนี้เฮาสิมาขยายแหนแดงให้เบิ่งเด้อจ้า จ้า นี่ก็คือแหนแดง แหนแดงนี่ที่แรกเฮาก็ได้มา พี่น้องจ้า พ่อลุงเพิ่นให้มา มาลองเลี้ยงเบิ่ง เพิ่นให้มาส่ำไฟมือนี่แหละจ้า บาดนี้เฮาก็เลยมาลองเลี้ยงเบิ่งว่ามันสิเลี้ยงได้อีหลีบ่ว่าซั่นจ้า เฮาก็เลยมาใส่กะละมัง แล้วก็เลี้ยงใส่น้ำสะอาดจ้า ก็ลองผิดลองถูกมา ว่าสิเลี้ยงได้คือเพิ่นบ่จ้า เอามาใส่กะละมังเลี้ยง บาดนี้เฮามาเลี้ยงเบิ่งแล้วก็ส่งได้ผลอยู่จ้า ขยายออกมาก็ได้สองกะละมัง เฮาก็ลองผิดลองถูก ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ FC ได้เบิ่งจ้า แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเขาขยายออกมาได้เต็มที่แล้วจ้ะ ของเฮานี่เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮาบ่ได้เลี้ยงในสาจ้า เลี้ยงแบบนี้ ลองให้เขาเบิ่งว่าเขาสิงามบ่ เพราะว่าแหนแดงนี่มีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ เอาไปเลี้ยงปลาก็ได้จ้า ไปเลี้ยงปลา ปลาที่ปลากินพืชนี่เขาก็สิใหญ่ไว แล้วก็เอาไปให้ไก่ ให้เป็ด ให้หมูผสมฮำ แล้วก็สิลดต้นทุนของเฮาได้พร้อมจ้า เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนี่จ้า ก็ดีคือกันแหนแดงนี่จ้า มื้อนี้เฮาก็เลยสิมาขยายให้ FC เบิ่งว่า เพิ่นขยายจั่งใด เฮ็ดจั่งใด เพิ่นค่อยสิสามารถลดต้นทุนในการทำเกษตรได้เนาะจ้ะเนาะ สิให้พ่อบ้านมาเฮ็ดให้เบิ่งจ้ามื้อนี้จ้า ไปรับชมกันเลยจ้า จ้า ตอนนี้พ่อบ้านกำลังเตรียมน้ำจ้า เตรียมน้ำใส่กะละมังที่เฮาสิเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ เฮาสิใส่หลายปานใดล่ะตา
ใส่เพียงนี่ล่ะ ให้จ่งไว้จักหน่อย บ่ให้เต็มเกินไป
เกือบเต็มเนาะ
เกือบเต็มแต่บ่เต็ม ใส่
น้ำก็น้ำประปา น้ำบาดาลเฮานี่ล่ะจ้า
อันนี้น้ำเป็นน้ำ
แต่ว่าของเฮานี่เป็นน้ำบาดาลเนาะ บาดาลใต้ดิน น้ำใต้ดินจ้า น้ำบาดาล
ใส่อุปกรณ์หยังเขามาใส่เฮ็ด อันนี้เป็นถัง 200 ลิตรผ่าครึ่ง
จ้า ถัง 200 ลิตรผ่าครึ่ง เพราะว่ามันเป็นฮางหญ้า ฮางหญ้าของอันควายเฮาเนาะ เฮาเลี้ยงแบบนี้มันสิบ่มีอัน บ่คือเลี้ยงในสา มันสิบ่มีปลิงมีหยังเนาะ เฮาเอามาให้ไก่ให้เป็ดให้หยังเฮากินกะสิบ่มีพยาธิ สิบ่มีพยาธิจ้า สิบ่มีพยาธิ
เอามาให้ไก่ให้อันหมูให้หยังกินมันก็บ่เป็นหยัง บ่ว่าคันแม่นเฮาเลี้ยงอยู่สา ตักขึ้นมาแล้วเลี้ยงอยู่ฮอดหอยคัน
หอยคันมีลูกปลิง ลูกอันไข่ปลิงพร้อมจ้า แต่ว่าอันนี้เฮาเลี้ยงแบบอัน เลี้ยงใส่กะละมัง เฮาสิเอามาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดก็ได้จ้า เลี้ยงหมูก็ได้ มาผสมอาหาร สิลดต้นทุนจ้า ในการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดของเฮาจ้า จ้า เราก็เตรียมน้ำแบบนี้ ให้เกือบเต็มกะละมังเลยจ้า
เข้าใจ
จ้า เราก็สิใส่น้ำส่ำนี้เนาะจ้า จ้า น้ำเราก็พร้อมแล้วบาดนี้ จ้า มาเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดแด่จ้าบาดนี้ จ้า ต่อไปเราสิใส่หยังแด่ล่ะตา
อันนี้คือน้ำหมักขี้งัวเฮา
อันนี้คือน้ำหมักขี้งัวจ้า แช่ไว้โดนปานใดจ้านี่
ตัวนี้มันที่จริงเฮาแช่ไว้อาทิตย์กว่าๆ มันก็สามารถใช้งานได้แล้วนี่ แต่นี่มันก็ถือว่าเฮาก็แช่แต่ตอนเฮาเฮ็ดแต่ซุมนี้แหละเนาะ เฮาแช่ไว้ มันก็ <coughs> เฮาก็เอาผ้ามากองนี่
อ๋อ สิกอง
เฮาบ่ให้มันย่ำตักไป มันจั่งสิบ่ถืกพวกกัน ตอนมันพวกชิ้นอันนี้มันเนี่ย มันก็สิได้
เฮากอง กองเอาแต่น้ำจ้าจ้า
กองเอาแต่น้ำ
กองแต่น้ำจ้า
คือการใส่นี่ อันนี้มันเป็นกะละมังใหม่เนาะ ก็สิประมาณน้ำก็สิประมาณ 30 40 ลิตร หรือ 50 ลิตรนี่ เฮาสิใส่ตัวนี้ประมาณสามขัน
สามขันตวง
ก็สิประมาณน้ำประมาณ 50 ลิตรเนี่ย
น้ำ 50 ลิตรต่อไอ้ เขาเอิ้นน้ำมูลขี้งัวขี้ควายเนาะจ้ะเนาะ
แม่น แม่น
สามขันตวงจ้ะ
ประมาณนี้แหละ ก็ใส่ ก็เทลงเลย
ปุ๋ยน้ำว่าง่ายๆ เลยจ้ะ เพราะว่าเฮาหมักปุ๋ยคอก แช่น้ำปุ๋ยคอกไว้จ้ะ
ก็ใส่นี่แล้วก็ มันกะละมังหน่อย เฮาอาจสิใส่สองก็ได้นี่ เพราะว่ามันสิหน่อยกว่าหมู่นี่ เฮาก็เบิ่งจำนวน เบิ่งปริมาณกะละมังเฮานี่ล่ะ ที่เฮาใส่นี่ล่ะ
จ้ะ คันน้ำหลายเฮาก็ใส่หลาย คันน้ำน้อยเฮาก็ใส่น้อยเนาะ
แม่น คันเฮาใส่บ่ถึงมันก็บ่อยากงามไว้
ใส่ฝุ่นน้ำ ใส่ปุ๋ยน้ำว่าจั่งซี้เนาะ
แม่น
จ้ะ คนให้เข้ากัน
บัดนี้นี่เฮาก็สิมาเตรียมพันธุ์ของเฮานี่ล่ะ
พันธุ์ของเฮาก็อยู่ในกะละมังนี่ล่ะจ้ะ
มันอยู่ เบิ่ง จ่อเฮาบดนั่นก็ได้เนาะ หอบใส่เลยก็ได้ ก็สิเอาประมาณ นี่บางๆ นี่แหละ
ขยายจ้ะ
มันขยายเองของมันเนาะ
แหนแดง
โอ้เหลือไว้ยังน้อยนี่บ่เหลือไว้หลายนี่
เหลือไว้เพื่อที่สิให้เขาขยายตัวเองเนาะ
ขยายต่อแมน เขาก็เขาเหลือไว้บ่ต้องเหลือหลายก็ได้นี่งั้นเขา ขยายตัวต่อไปนี่
จ้ะ
ประมาณนี้ ถือว่าเขาก็ได้มาน้อยเดียวเนาะเขาก็มาขยายก็ถือว่า โอเคอยู่มันขยายได้สองกระมัง
จ้ะ
ประมาณนี้ล่ะเนี่ยเอาใส่นี่ล่ะนี่ที่
จ้ะเราก็เฮ็ดง่ายๆแบบนี้ล่ะจ้ะ
ง่ายๆนี่ล่ะ
จ้ะ
อีกเดือนนึงเขาก็สิ ขึ้นมาเต็มมาทีละดีพอดีแบบนี้มัน
อีก2 อาทิตย์สิพามาเบิ่งใหม่จ้ะว่า
แม่น
เราใส่ส่ำนี้แล้วเขาสิขยายตัวออกมาได้หลายส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ
คือตัวนี้นี่มันก็ถือว่ามันเต็มที่แล้วนี่เขาสิเอาไปให้ปลาเขาสิตักออกเลยนี่ตัวนี้ก็ได้ ย่ามันเขาได้เองนั่นไหม นี่เขาได้ขยายไหม
ตัวนี้เขาก็ออกมาเต็มที่แล้วจ้ะขยายเต็มที่แล้วเราสิ
เนี่ยเขาสิเอาไป เป็นอาหารปลาเนี่ย
เป็นอาหารปลา ปลากินพืชมักแท้เดะนี่จ้ะอ้วนสมบูรณ์ดีปานหยังปลานิลปลาไนปลาตะเพียนจ้ะ
เนี่ย ตักไปเลยเนี่ยให้มันนั่นไหมเพราะว่ามันก็คันเขาแก่เต็มที่แล้วมันเดี๋ยวมันต่อไปก็สิออกสีมันสิแดงมันสิมัน
สิออกสีเข้มเนาะสีน้ำตาลเข้มๆเนาะบ่เขียวคักคันแม่น
แม่น เอากระจ้วงไว้เหลือไว้
ถ้าเขาแก่
ทำนี่พ่อแล้วนี่ เห็นมันห่างๆสิล่ะเนี่ย
จ้ะ เราก็สิเอาไว้ห่างๆส่ำนี้เนาะจ้ะ
แม่นซุมนี้เขาก็ไปให้ปลาให้ไก่เขา
จ้ะ ซุมนี้เราสิไป ให้ปลาให้ไก่ให้เป็ดจ้ะเอาไปให้หยังก็ได้จ้ะนี่ แต่ว่าเราสิเอาไปให้ปลามื้อนี้
คือตัวเก่านี่บาที่นี่ ที่ว่าเขาเฮ็ดแล้วนี่ เขาก็สิเพิ่ม ปุ๋ยเขาเนาะเพิ่ม ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเขานี่
อ๋อ
เขาก็สิใส่ลงอีกอันละขัน
ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำขี้งัวขี้ควายจ้ะ
เพราะว่ามันก็คือว่ามันก็เขาก็ เทื่อแรกเขาก็ใส่ตัวนี้ใส่สามแล้วมันใส่สองมันบอกเริ่มต้น ตอนเลี้ยงใหม่ๆนี่ที่ว่าน้ำใหม่เนาะน้ำใหม่นี่มันบ่ได้มีสารอีหยังหลายก็ใส่ ตัวนี้สามขันใส่ตัวนั้นสองขัน พอที่นี่เขามันได้เต็มที่แล้วเขาตักออกแล้ว เขาก็สิใส่ลงไปตัวนี้ก็ใส่ ขันสองขันตัวนี้ใส่ขันหนึ่งก็พอ
เพราะว่าเราเพิ่ม
เพิ่มเป็นการเพิ่มตัวเนี้ย
เพิ่มจ้ะเป็นการเพิ่ม
คืออาจจะบ่ได้ก็ได้อาจจะเป็นขัน
จ้ะ
กว้างๆก็ได้นี่คือกันเห็นเขาก็ ขึ้นไปเลยนี่ มาสองเครื่องก็ได้นี่กันมันบ่
จ้ะวิธีกรองเราก็ง่ายๆแบบนี้ล่ะจ้ะเราก็เอาแค่เอาด่างเขียวไปวางปูหน้าแล้วเราก็ตักเอาแต่น้ำจ้ะ
ใส่ ที่ก็คือเป็นการเสียสิ้นแหละมีแต่ล่อผลผลิตเท่านั้น
จ้ะ
เลี้ยงง่ายแหแดงนี่
เลี้ยงง่ายๆขยายออกไวปานหยังจ้ะ ทันใจอยู่จ้ะ
เทื่อแรกก็บ่ทันได้นั่นดอกก็ลองผิดลองถูกก็ว่ามันเป็นแต่เลี้ยงยากเห็นเพิ่นเลี้ยงก็ได้ก็มาลองเบิ่งมันก็ถือว่าโอเคอยู่
จ้าการที่เราสิเลี้ยงแหนแดงนี่เราเลี้ยงอยู่ในร่มหรือเลี้ยงกลางแจ้งจ้ะนี่
คันเฮาเลี้ยงกลางแจ้งซะเลยสีเขามันอาจจะบ่เขียวสีเขียวบ่งามเนาะเพราะมันนั่นหลายเขาต้องที่จริงคันมันผู้มีสแลนนี่หยังเขาก็เฮ็ด เป็นสแลนเฮ็ดเป็นแสงลำไรเห็นไหม แต่ของเฮานี่มันสิถูกแดดช่วงเช้า ช่วงสวยมากมันก็สิห่มแล้วเพราะว่าเฮาไปเลี้ยงอยู่ในชายคาใต้ชายคาแบบริมๆชายคาน่ะเฮาบ่ได้ใส่สแลน แต่สีมันก็นั่นอยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอกสีก็ได้ถือว่างามอยู่
คันกลางแจ้งสีมันสิบ่สวยแม่นบ่
แม่นเพราะว่ามันแดดมันร้อนช่วงหน้านี่
อ๋อ
ถามว่าดามันเลี้ยงหน้านี่มันก็จะคันมันเลี้ยงนั่นอีหลีมันก็ต้องใส่สแลนเป็นพรางแสงน่ะ
ใส่พรางแสงบ่ให้เจอแสง100%เนาะ
เออที่จริงเจอก็ได้อยู่ดอกแต่เขามันสีมันอาจจะบ่สวยปานใดนะสีของเขานะ ก็ต้องเขาก็ต้องได้เฮ็ดเป็นแสงรำไรแต่ของเฮามันได้เจอเฮ็ดเป็นช่วงเช้าเจอแสงช่วงบ่ายมานี่ก็สิบ่มีแสงใครก็สิแต่ห่มนะเอา
จ้ะ เราก็เฮ็ดง่ายๆแบบนี้เนาะ
แม่น นี่เฮาก็จงไว้จังซี่นี่ซุมแพะอันเก่าเฮาก็จังซี่ล่ะต่อไปเขาก็สิขยายขึ้นมาเต็มอีก ก็ถือว่าโอเคอยู่เฮ็ดรอบเลี้ยงรอบบ่หันก็ถือว่าผ่านอยู่
จ้ะ อันนี้แม่นหยังล่ะนี่ตา
อันนี้บักไข่ผำนี่ ผำนั่นเขาเอิ้นผำแม่นคนไทยเขาสิเอิ้นหยังเอิ้นผำบ่เอิ้นคือกันบ่
บ่รู้แหล้วบ้านเราเอิ้นบักไข่ผำ
ผำนี่อันนี้ได้มานี่ได้มาลองเบิ่งนี่ว่าสิมาลอง เลี้ยงขยายเบิ่ง แต่ตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดนั่นให้เบิ่งดอกให้ลองเบิ่งซะก่อนว่ามันสิผ่านบ่ผ่าน เดี๋ยวจังคันมันเป็นจังไดเดี๋ยวจังมาอัปเดตสถานการณ์ใหม่ สิลองเลี้ยงเบิ่ง สิเลี้ยงใส่กะละมังนี่ล่ะลองเบิ่ง
ไข่ผำติ
แม่น เดี๋ยวตอนนี้บ่ทันได้เว้าได้ดอกว่าเพราะว่าเฮาบ่ทันอันนั่นกำลังสิทดลอง
ทดสอบ
ทดสอบเพิ่งเริ่มการทดสอบบ่ทันได้มีหยังถ้ามีผู้ใดอยากแนะนำหยังก็บอกให้เด้อเพราะผู้ที่เคยเลี้ยงแล้ว ว่าเฮ็ดจังได อันนี้คืออยากลองเลี้ยงก็ศึกษาเบิ่งใน YouTube ล่ะ อย่างว่าลองสิลองเลี้ยงเบิ่ง
เราก็สิมาใส่กะละมังแบบนี้ล่ะจ้ะสิลองเบิ่งทดสอบอันนี้คือทดสอบจ้ะ
เป็นการทดสอบสิบ่ได้ นั่นดอกเดี๋ยวยังมาอัปเดตสถานการณ์ใหม่
เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อจ้า จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอุทัย พรมแสนปังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า